สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์แบงค์สเก็ตกรรม วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ในเวลาสามทุ่มครึ่ง ทุกคืนวันเสาร์ ในรายการสงวิญญาญ วันนี้เรามีเรื่องราว เกี่ยวกับอุบัติเหตุ ที่เป็นข่าวดังเมื่อไม่กี่อาทิตย์มานี้ อุบัติเหตุรถตู้ที่ประสานงาชนกับ รถบรรทุก สิบแปด ล้อนะครับ ที่มอเตอร์เวย์อย่างที่ท่านผู้ชมได้ข่าว มันดูเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุธรรมดา แต่สำหรับผมเนี่ย คิดว่ามันไม่น่าธรรมดาแน่นอน เพราะว่าไม่ใช่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ครั้งแรกในรอบปีนี้ แต่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ที่มีคนตายเกือบทั้งคัน อย่างรอบล่าสุด ก็ มีผู้เสียชีวิต ถึง แปด คนจากผู้ที่อยู่ในรถตู้ สิบ คน ก็เรียกว่า เสียเกือบทั้งคันเลยทีเดียว ผู้โดยสารส่วนใหญ่นั้น จะเป็น คน กัมพูชานะครับ ที่เขา เป็นแรงงานที่มาใช้แรงงานที่ไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่ก็ต้องมาจบชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุหรือความสะเพร่า ของผู้ผู้ขับ ไม่ว่าจะผู้ขับรถบรรทุกก็ดี หรือ ผู้ขับรถตู้ก็ดีที่อาจจะหลับใน ซึ่งตอนนั้น ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของคดีความที่จะสืบหาความจริงกันต่อไป แต่วันนี้นะครับที่ผมเราจะมาดูกันเนี่ยเราไม่ได้มาดูเรื่องของคดีความ เราจะมาดูเรื่องของวิญญาณ ของผู้ที่เสียชีวิต ที่ถนนที่ถนนสายนั้นว่ายังคงเป็นดวงวิญญาณ วนเวียนอยู่หรือไม่ หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าสัมภเวสี อยู่หรือไม่นะครับ หรือไปเกิดตามภพภูมิของตนเอง หรือไปนรกหรือไปสวรรค์ นั่นคือหน้าที่ของรายการเราคือหน้าที่ของผม ที่จะต้อง ใช้ญาณในการตรวจดูนะครับ ถ้าหากผมกับทีมงานพบว่ายังมีดวงจิต ที่ต้องการความช่วยเหลือจาก รายการเราอยู่ ผมก็จะทำพิธี หรือใช้สมาธิในการส่งดวงจิตดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายไปสู่สุคติเท่าที่ผมจะทำได้ เพราะผมเชื่อว่าดวงจิตดวงวิญญาณโดยเฉพาะ ถ้าไม่ใช่คนไทยแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ ประเทศประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยอาจจะห่างเหินในเรื่องของศาสนาพุทธ หรืออาจจะต้องทำงานหากินอย่างเดียวในเรื่องของการใช้แรงงาน อาจจะห่างเหินวัด ห่างเหินการปฏิบัติธรรม หรือห่างเหินในเรื่องของ เอ่อศีลและภาวนาอย่างเงี้ยนะครับผมก็เชื่อว่า อาจจะ ต้องใช้พลังสมาธิในการช่วยเหลือพวกเขาอย่างมากเลยแล้วก็เชื่อด้วยว่าเขาอาจจะสะสมบุญทางนี้มาน้อย แต่เรายังไม่รู้นะครับว่าดวงจิตดวงวิญญาณของเขาเนี่ยยังอยู่จริงหรือเปล่าและต้องการความช่วยเหลือจากเราจริงหรือเปล่า เอาละครับเดี๋ยวผมอาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมจะเป็นผู้ที่จะพาท่านผู้ชม ไปร่วมพิสูจน์ที่สถานที่จริงกันว่าดวงวิญญาณทั้งหลาย ยังวนเวียนและรอความช่วยเหลือจากผมและทีมงานอยู่ที่สถานที่แห่งนั้นหรือไม่ เอาละครับท่านผู้ชมณสถานที่ที่ผมยืนอยู่นะตรงนี้นะครับคือ หลักกิโล ที่ห้าสิบเก้าซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุ รถตู้ถูกอัดก๊อปปี้ แล้วมีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถตู้เป็นจำนวนมาก และเกิดเหตุการณ์ซ้ำอย่างนี้บนถนนเส้นเดียวกันนี้ประมาณ สองสาม ครั้งแล้วในปีนี้นะครับ จะมีผู้เสียชีวิตอีกหรือไม่ จะเกี่ยวกับอาถรรพ์ของสถานที่นี้หรือไม่หรือจะเกี่ยวกับการตัวตายตัวแทนหรือเกี่ยวกับกรรมหรือเกี่ยวกับความประมาทของคนขับเองเราจะต้องมาสืบ วิญญาณเพื่อจะไต่ถามเจ้าที่เจ้าทางหรือดวงวิญญาณที่ยังเร่ร่อนอยู่สถานที่นี้ว่าแท้จริงแล้วสาเหตุ ที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งเกิดขึ้นเพราะอะไรกันแน่และยังมีดวงวิญญาณที่ ยังมีความทุกข์ยังมีความทรมานให้เราช่วยเหลืออยู่หรือไม่เดี๋ยวตามผมเดินสำรวจรอบๆกันดีกว่าครับ หากยังมีดวงจิตดวงวิญญาณใดที่ยังวนเวียนและตกค้างอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ปรากฏกาย ออกมาให้ข้าพเจ้าอาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมได้รับรู้และสื่อถึงวิญญาณพวกท่านด้วยเถิด สถานที่ตรงนี้จะเป็นริมถนนนะครับ ที่ที่ซึ่งมีศพ มาเรียงรายนอน ตาย ที่ เจ้าหน้าที่เอาศพมาเรียงอยู่ตรงริมถนนตรงนี้นะครับ ซึ่งน่ากลัวมากทีเดียว มีมีอยู่ประมาณ สี่ดวงวิญญาณนะครับจะประกอบไปด้วยผู้หญิง ที่ผมเห็นเป็นคนแรกนะครับจะเป็นผู้หญิง ใส่เสื้อแขนประมาณนี้ เหมือนสีสีออก บานเย็นน่ะสีแดงๆบานเย็นส้มๆบานเย็นอย่างเงี้ยครับหรือชมพูบานเย็น บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าสีอะไรแล้วก็กางเกงยีนแล้วเป็นผู้หญิงที่ผมยาวหน่อย ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเธอชื่ออะไรแต่อาจจะเป็นคน กัมพูชานะครับเดี๋ยวต้องลองสื่อวิญญาณ เวลาเดินมา เดินมาเรื่อยๆเนี่ยภาพ ภาพของเหตุการณ์ในวันนั้นก็จะออกมา ได้ยินเสียงว่า พวกเรา ตายโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วก็ยังมีห่วงหา เหมือนยังมีห่วงแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะยอมตายมีหลายๆอย่างที่ มีวิญญาณผู้ชายนะครับที่ที่เหมือนก้มหน้าอยู่ เหมือน เหมือนนั่งอะครับลักษณะเขาจะนั่งนั่งอยู่ริมถนนที่ผมเจอแล้วก็เหมือนก้มหน้า ก้มหน้าแล้วก็ร้องไห้เหมือนจิตเขาแตกฟุ้งซ่านวิญญาณยังไม่ได้ไปไหนที่ผมเจอนี่ประมาณ สามสี่ ดวง จะรู้สึกว่าจะมีผู้ชายประมาณสาม ที่สัมผัสได้แล้วก็มีผู้ชายที่ยังหลงเหลืออยู่หนึ่งนอกนอกนั้นดวงวิญญาณผมก็ไม่ทราบว่า ไปไหนหมดนะครับอาจจะไปใช้กรรมในในภพภูมิของเขาหรือเป็นดวงวิญญาณที่ตกนรกไปแล้วหรือเป็นดวงวิญญาณที่กลับไปบ้านหรือกลับไปสถานที่ทำงาน แต่ดวงวิญญาณที่อยู่นะที่เนี่ย ยังยังมี แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีดวงวิญญาณดวงอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุครั้งนี้หรือไม่อาจจะเป็นดวงวิญญาณของอุบัติเหตุที่ ก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ก็จะดูยากนิดนึง เวลาเราใช้จิตเพ่งเข้าไปในสถานที่ที่มีรถสัญจรไปมาค่อนข้างเสียงดังนี่ผมต้องทำสมาธิพอสมควรเลยนะครับ ได้ยินเสียงผู้ชายนะครับพูดว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย เหมือนช่วยผมด้วย แต่เสียงเขาจะแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าคลื่นรบกวนของถนนหรือเสียงรถที่มันรบกวนผมก็เลยไม่ได้ยินเสียงเขาชัดมากนะครับ มันเป็นความรู้สึกเหมือน เกี่ยวกับการเรียกร้องให้ช่วยอาอาจเป็นเพราะว่าดวงจิตดวงวิญญาณ ไม่ได้เป็นคนไทยหรือไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธหรือว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในศาสนาพุทธแต่ว่าไม่ได้มีการปฏิบัติอะไร ก็เลยส่งผลทำให้ดวงวิญญาณเขาเขาเรียกว่าเป็นสัมภเวสี นะครับเสียงเขาจะเนี่ย พูดอีกทีก็จะมีคำว่าช่วยด้วยออกมา เราจะให้เราช่วยอะไร เวลาถามว่าจะให้เราพวกเราจะให้ผมช่วยอะไรให้ทีมงานช่วยอะไรจะออกมาเป็นภาพพวกของการถวายพระสังฆทานหรือเป็นบุญในเรื่องของการถวายสังฆทานธรรมดานะครับถ้าเรารับรู้เกี่ยวกับว่าเขาต้องการบุญเป็นเรื่องของสังฆทานแล้วการทำบุญกรวดน้ำอุทิศไปให้เนี่ย เราก็จะได้ไปทำให้กันนะครับเดี๋ยวผมจะเดินดูแถวๆริมถนนที่เขาเอาศพมาวางๆกันนะว่ายังมียังมีดวงจิตที่ยังต้องการความช่วยเหลือดวงอื่นอีกหรือเปล่า มันจะมีตรงนี้ครับถ้าเกิดกล้องตามมาได้ผมจะเห็นเขาจะนั่ง นั่งอยู่ตรง อะไรนะ อ่าเกาะอะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อตัว กั้นกั้นถนนนะครับเขาจะนั่งอยู่ตรงนั้น เหมือนเป็นเหมือนนั่งห้อยขาลงอยู่อันนี้ถ้านับได้ประมาณก็มีประมาณห้าดวง ที่นั่งอยู่ตรง เอ่อแล้วก็ใช้คำพูดไม่ถูก ที่กั้นถนนนะครับตรงเกาะกลางถนนน่ะจะนั่งห้อยขาอยู่แล้วก็บริเวณบริเวณหน้าเขาจะมีเลือดเหมือนหัวเขาแตก แล้วก็จะมีวิญญาณที่เหมือนขาขาจะมีเลือดด้วยอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่ทำให้ขาเขาหักหรือแตก บริเวณนั้นจะนั่งอยู่ประมาณห้าหกดวงอันนี้ก็ น่ากลัวเหมือนกันแล้วจะเห็นเห็นเป็นเงาดำๆนะครับผมจะไม่เห็นสีเสื้อสีเสื้อว่าเขาใส่เสื้อสีอะไร เขาจะนั่งอยู่แถวๆนี้อาจจะเป็นดวงวิญญาณสัมภเวสีดวงอื่น ก็ได้อันนี้อันนี้น่ากลัวเหมือนกันแต่ผมก็จะข้ามถนนไป ไปฝั่งนู้นก็คงไม่ได้นะเดี๋ยวผมอาจจะเป็นผีเฝ้าถนนที่นี่แทนนะครับเราก็จะขอสื่อวิญญาณตรงนี้ ท่านต้องการอะไรหรือไม่ มันเห็นเป็นพวกกับข้าว เห็นเป็นพวก กับข้าวอะครับทั้งนั้นเลยอะ เออไม่แน่ใจว่าเป็นอาหารอะไรเหมือนกันนะครับ เห็นเหมือนเป็นกับข้าวเป็นกระทงเป็นกับข้าวก็แสดงว่าเขาอาจจะต้องการของเซ่นไหว้หรือต้องการให้เราทำบุญเป็นกับข้าวไปให้เพราะว่าบุญบุญของการสวดมนต์ภาวนาอาจจะยังไม่ต้องการนะเหมือนเขาหิว ค่อนข้างหิวกันอยู่ เนี่ยพอผมใช้จิตดูไปอีกทีนึงเขาก็จะละลายภาพหายไป นะครับ เหมือนแต่แต่ละดวงวิญญาณนี่คือตายตายแบบเหมือนหลับในหรือนอนหลับอยู่แล้วก็ตายอย่างเงี้ย พอดูแล้ว เป็นดวงจิตที่ยังมีความทุกข์อยู่มากเขาจะนั่งห้อยขา นั่งห้อยขาอย่างเงี้ยครับ นั่งห้อยขาแล้วก็ แล้วก็ก้มหน้า แล้วก็มีเลือดเป็นผู้หญิงผมยาวๆนะครับ ยาวมากแล้วก็ใส่เสื้อสีดำๆซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นดวงดวงวิญญาณที่ เอ่อจากอุบัติเหตุเอ่อครั้งนี้หรือไม่ล่าสุดครั้งนี้หรือไม่หรือก่อนหน้านั้นเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เห็นหัวเขาแตกอยู่ อันนี้ที่เป็นภาพมองไปว่าถามเขาเขาต้องการอะไรไหมจะจะเห็นเป็นบุญเกี่ยวกับข้าวเท่านั้นเลยเดี๋ยวเราก็จะจำเอาไว้นะครับว่ามีคนที่ต้องการบุญสังฆทานนะครับแล้วก็เป็นพวก ถวายพระมีผ้าไตรแล้วก็มีบุญพวกของกับข้าวแต่ดูไม่ออกว่ากับข้าวอะไรจริงๆอาจจะเป็นอาหารของชาวกัมพูชาที่เขาอยากกินอยู่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะจดเอาไว้แล้วก็จะไปทำบุญให้พรุ่งนี้เช้านะครับ ก็สำหรับวันนี้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะ ได้รับรู้อะไรไปบ้างแล้วว่ามีกี่ดวงวิญญาณเรามาสถานที่จริงกันเลยนะแล้วก็เสี่ยงตามมาริมถนนเพราะรถวิ่งเร็วมากท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดเราประมาทเนี่ยเราก็อาจจะเป็นผีเฝ้าถนนเหมือนดวงจิตดวงวิญญาณพวกนี้ก็ได้ก็ขอให้ เอ่อ ผู้ท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการเราอยู่เนี่ยนอกจากจากการทำบุญแล้วเนี่ยก็อยากให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเพราะหนทางความประมาทเนี่ยจะนำมาสู่หายนะที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ รายการส่งวิญญาณของเรากับผมอาจารย์แบงค์ได้ทำการสืบค้นดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนน มอเตอร์เวย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็พบว่ายังมีดวงวิญญาณหลายๆดวงไม่ใช่แค่อุบัติเหตุครั้งนั้นครั้งเดียวเท่านั้นแต่รวมไปถึงดวงวิญญาณสัมภเวสีอีกจำนวนมาก ที่เสียชีวิตและจบชีวิตลงตรงถนนเส้นนั้น ซึ่งสิ่งที่เราประสบ สิ่งที่เราไปร่วมพิสูจน์กันก็ทำให้ท่านผู้ชมทางบ้านรู้แล้วว่าเรื่องวิญญาณเรื่องผีเรื่องสัมภเวสีมีอยู่จริงใครมีชีวิตอยู่ และยังไม่ทำบุญทำกุศลยังไม่สร้างความดีก็ขอให้รีบเร่งสร้างเขาไว้จากอุบัติเหตุ ที่เราไปดูกันอาจจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจท่านผู้ชมได้ว่าความประมาทเป็นหนทางของความตายไม่ว่าท่านจะยิ่งใหญ่มาจากไหนหากประมาทในชีวิตก็ไม่พ้นความตายแน่นอน และอุบัติเหตุยังสอนเราอีกว่า <coughs> การมีชีวิตอยู่นั้นต้องเร่งสร้างความดี อย่าตายเป็นปีอย่าตายไปแล้วไปเล่ร่อนเป็นสัมภเวสีเป็นผีเฝ้าถนนอยู่เลยขอให้ท่านจงตั้งหน้าตั้งตาความความดีเร่งรักษาทานศีลและภาวนาเข้าไว้ อย่ารอให้ความตายมาพรากชีวิตของเราในเวลาที่เราไม่พร้อม ใครจะไปรู้หรอว่าพรุ่งนี้เราอาจจะเป็นเราก็ได้ที่เข้าไปอยู่ในรถตู้พวกนั้นอาจจะเป็นเราก็ได้ที่ขับรถประมาทอาจจะเป็นเราก็ได้ที่เป็นเหยื่อรายต่อไปที่ต้องไปสังเวยอยู่บนถนนแห่งความตายเส้นนั้นหรือเส้นอื่นไม่ว่าจะเป็นทางโค้งก็ดีทางแยกหน้าปากซอยบ้านก็ดีถ้าหากทุกคนใช้ชีวิตอย่างความประมาทแล้วเนี่ยต่อให้ทำบุญมากขนาดไหนบุญก็ไม่ได้ช่วยอะไร ขอให้ท่านจงยึดมั่นในความดียึดมั่นในพระศรีรัตนตรัยและใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบบนหนทางของความไม่ประมาทด้วยกันทั่วหน้าทุกคนเทอญ